รีวิวจากผู้ใช้งานตัวจริงเสียงจริง ปีใหม่เดินทางกับ EV Station PluZ จะเป็นยังไงกันบ้าง ไปดูกันค่ะ
ถ้าเจอของปตทก็เข้ามาชาร์จครับ สะดวกมากครับก็ใช้ตลอดทางเลยครับ ชอบตรงที่เขาสามารถจองคิวได้ครับ ก็เลยทำให้เราแบบวางแผนได้ สะดวกดีครับทำให้เรารู้ว่าเราต้อง stop ตรงไหนบ้างอะไรอย่างนี้ รู้สึกว่าสะดวกมากครับจริงๆก็มีครับมีปัญหานิดหน่อยแต่เข้าใจได้ครับ คนกลับต่างจังหวัดเยอะครับที่ที่วันหยุดที่ผ่านมาครับแต่ว่ายังชอบอยู่ครับสะดวกดีครับ
คือมันมันมันหลากหลายแล้วก็มันชาร์จง่าย ก็เพิ่งกลับมาจากต่างจังหวัดก็ใช้ไปตลอด คือหนึ่งมันก็ชาร์จไฟแรง ไฟอะชาร์จแรงเร็วไม่เสียเวลา
ก็รู้สึกสะดวกค่ะจุดชาร์จเยอะ แล้วก็อ่าพอเปลี่ยนแอปใหม่รู้สึกลื่นขึ้น ออกต่างจังหวัดนี่ก็สบายค่ะรถเยอะค่ะ แต่ก็หาที่ชาร์จง่าย
ข้อที่หนึ่งสะดวกในการจอดรถ ข้อที่สองคือแอปพลิเคชันที่เขาปรับปรุงใหม่ล่าสุด สามารถหา location ได้ง่ายและสะดวก ข้อที่สามคือมันหลากหลายในการพบเจอตามท้องถนน
ช่วงหยุดยาวก็ไปแถวแถวพัทยาตรงนั้นเรียกว่าอะไรนะฮับใช่ไหมเออใช่ที่มันเป็นแบบว่าใหญ่ๆเลยอะครับก็รู้สึกว่าแบบหัวจ่าย ดี ซี แรงดีครับแล้วก็มีทั้ง walk in แล้วก็จองคิวแล้วก็เออชอบตรงที่เขาแบบว่าพัฒนามาเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับรู้สึกว่าแบบเราก็ได้เห็นแบบมีปั๊มที่มันแบบมีหัวจ่ายไฟฟ้าเยอะขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับไปไหนก็ไม่ต้องกลัวครับ
ส่วนมากพี่จะไปที่หัวหินกับที่พัทยาที่เลือกใช้ที่นี่ก็เพราะว่ามีหลายเสามาก มีหลายหัวมากแล้วก็สะดวก เพราะว่าพอมีหัวจ่ายหลาย ๆ หัวเนี้ยทำให้เราอ่ะไม่ต้องมากังวลเรื่องการจองแล้วก็เร็ว แล้วก็ไม่ไม่ต้องกังวลว่ามาแล้วจะไม่มีหัวชาร์จ
ปีใหม่ใช้ค่ะ เพราะว่าไปต่างจังหวัดก็คือต้องใช้เรื่อยๆรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้จุดชาร์จมันเยอะขึ้น แล้วก็แอปมันเหมือนเปลี่ยนใหม่แล้วมันก็ใช้งานง่ายขึ้นนะคะ เหมือนมีสะสมแต้มแบบ Blue Plus ได้ด้วยเราก็ใช้อยู่แล้ว
พี่ๆชาว พลัซ พิสูจน์กันแล้ว แล้วพี่ๆคนอื่นล่ะ ลองกันหรือยัง ถ้าใครยังไม่ได้ลองโหลด EV Station PluZ แอปใหม่ได้เลย แอปใหม่ไหลลื่นขึ้น ไวขึ้น มีจุดให้บริการเยอะ เดินทางไปไหนก็ไม่มีสะดุด